ภพชาติที่เราเวียนว่ายตายเกิด ปรุงแต่งให้เรามีนิสัยต่างๆ ปะปนกันไป มีมากมีน้อย บางช่วงเราก็เมตตามาก บางช่วงเราก็โกรธมาก บางช่วงเราก็ให้อภัยเร็ว บางช่วงเราก็เก็บกักความแค้นเอาไว้ ไม่ให้อภัยอะไรเลย แบบนี้เป็นต้น นี่แหละมันคือภายในสังสารวัฏ เราไม่รู้ได้เลยว่าเหตุปัจจัยของนิสัยอะไรมันจะส่งผลช่วงไหน ส่งผลเป็นระยะเวลาเท่าไหร่ เหมือนกับขันธ์ห้านี้ ถ้าเราไม่ประกอบด้วยสติปัญญาในการดูแลรักษาขันธ์ห้า มันก็จะเป็นแค่แต่เพียงเครื่องมือส่งผลของกรรมเท่านั้น แต่มันจะไม่ได้เป็นเครื่องมือที่สามารถพัฒนาไปสู่กรรมที่ดี หรือกรรมที่ดีกว่ายิ่งยิ่งขึ้นไป นั่นก็คือการไม่มีกรรมนั่นเอง นั่นก็คือการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ดังนั้นเราต้องใช้ขันธ์ห้านี้ให้คุ้ม ขันธ์ห้านี้มันเป็นเครื่องมือรับกรรม รับทั้งสุข รับทั้งทุกข์ แต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะรับความทุกข์นี่แหละ มันจึงทำให้เรารู้สึกว่าทุกข์เหลือเกิน ชีวิตนี้ทุกข์เหลือเกิน เรามองไม่เห็นตามความเป็นจริงว่ามันเป็นแต่เพียงเครื่องมือ ตัวมันเองนั้นเป็นสภาพกลางๆ แต่ตัวกรรมของเรานั่นแหละ <coughs> ที่มันส่งผลปรุงแต่งให้ขันธ์ห้าเรานั้นทำให้เราสุขบ้างทุกข์บ้าง การที่เราฝึกจิตไม่ให้ไปยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้า มันจึงทำให้ทุกข์ในใจทุกข์ที่เกิดจากขันธ์มันเบาบางจากจิตใจลงไป ดังนั้นถ้าไม่อยากทุกข์ก็ต้องพยายามฝึกตนให้อิสระจากการยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้านั่นเอง
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ